สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ซึ่งภาพยนตร์ที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงคดีของคุณคิมบูนัมค่ะ เป็นเคสที่ถูกข่มขืนในปี สองพันสี่ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยค่ะ หากผู้กระทำผิดนะคะ เป็นผู้เยาว์ก็จะไม่ได้รับโทษค่ะ โดยหนังเรื่องนั้นก็คือเรื่อง Don't Cry Mommy สองพันสิบสอง หรือว่าชื่อไทยนะคะ แม่จ๋าอย่าร้องไห้ หนังเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องคล้ายๆกับ ละครเรื่องล่าของไทยนะคะ หลายๆคนจึงเรียกว่าล่าที่เป็นเวอร์ชันเกาหลีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ เรามาแนะนำตัวละครกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวละครแรกนะคะก็คือเธอชื่อว่าอึนฮาค่ะ เธอเป็นเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่ากำลังเป็นสาวแรกแย้มกันเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเรียกว่าน้องอึนฮานะคะ ตัวละครที่สองค่ะก็คือแม่ของอึนฮา โดยเราจะเรียกเธอแทนว่าแม่นะคะ ตัวละครที่สามค่ะ เขาชื่อว่าโจฮันค่ะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับน้องอึนฮา ซึ่งน้องอึนฮาเนี่ยก็ตกหลุมรักโจฮันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งหลังจากแม่นะคะได้หย่ากับพ่อของน้องอึนฮาไปหมาดๆ ทั้งสองคนค่ะก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยอยู่ด้วยกันสองแม่ลูก ในทางคุณแม่เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดร้านกาแฟเป็นธุรกิจเล็กๆของทั้งสองแม่ลูกนะคะ ดูเหมือนว่าชีวิตของสองแม่ลูกคนนี้จะเหมือนกับชีวิตของแม่ลูกทั่วๆไปนะคะ แต่อย่างที่เรารู้กันค่ะหลังจากเปิดเทอมอึนฮาก็ได้เจอกับโจฮัน ด้วยความคูลของเขาเนี่ยก็เลยทำให้อึนฮาชอบเขาอึนฮาเนี่ยได้เล่าให้แม่ฟังว่าเธอเนี่ยแอบมองโจฮันแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เงียบๆไม่น่าจะมีอะไรอันตราย มีอยู่วันนึงค่ะอึนฮาบอกกับเพื่อนสนิทของเธอว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักโจฮัน เธอส่งข้อความไปหาโจฮันแล้วว่าเธอมีของขวัญจะให้เขา ซึ่งเพื่อนนะคะก็ได้ทำหน้าแบบผู้ชายคนนี้หรออย่าอย่าไปยุ่งดีกว่าเลย แต่ว่าน้องอึนฮาก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของเพื่อนนะคะและโจฮันค่ะก็ได้ส่งข้อความตอบกลับน้องอึนฮามาว่าไปพบเขาที่ดาดฟ้าตอนสี่ทุ่ม ซึ่งในวันนั้นค่ะเป็นวันเดียวกับที่แม่ก็ไปสังสรรค์ไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามที่แบบว่าจะจีบแม่ ในส่วนของน้องอึนฮาค่ะก็แฮปปี้มากๆเลยที่จะได้ให้ของขวัญกับคนที่เธอชอบ พอไปถึงบนดาดฟ้านะคะก็มีโจฮันยืนรออยู่ แต่ว่าน้องอึนฮาก็ดีใจได้ไม่นานนะคะ เมื่อพบว่าไม่ได้มีแค่โจฮันกับเธออยู่บนดาดฟ้าแค่สองคน เมื่อชายอีกสองคนนะคะ ปรากฏตัวก็จะมีไอหัวทองกับไอหัวน้ำตาล พวกมันค่ะจึงร่วมกันทำลายน้องอึนฮาโดยการข่มขืนแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ น้องอึนฮาเนี่ยได้ส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากแม่นะคะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้รับ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นค่ะก็พยายามที่จะจีบแม่ แม่ก็เลยไม่ทันได้เห็นข้อความของน้องอึนฮาค่ะ จนแม่กลับบ้านมาพบว่าน้องอึนฮาไม่ได้อยู่ที่บ้าน พอแม่เปิดโทรศัพท์เท่านั้นเลยค่ะ เธอได้เห็นข้อความขอความช่วยเหลือจากน้องอึนฮา แม่ก็เลยขับรถออกมาค่ะ เพื่อจะมาตามหาอึนฮา แต่ว่าก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งค่ะ โทรเข้ามา พอแม่กดรับสายเนี่ย เธอก็ทำหน้าตาแบบอึ้งไปเลย จากนั้นภาพก็ตัดไปที่แม่ไปหาน้องอึนฮาที่โรงพยาบาลค่ะสภาพน้องอึนฮาในตอนนี้เรียกได้ว่าเนื้อตัวหน้าตาเนี่ยช้ำไปทั้งร่างกายเลยค่ะ พอน้องอึนฮาลืมตาขึ้นมาพบว่าแม่เธอเนี่ยอยู่ตรงหน้าเธอ เธอก็ร้องไห้เสียใจแล้วก็กอดแม่ จากนั้นแม่ก็ไปที่โรงพักนะคะ เพื่อไปแจ้งความ ซึ่งตำรวจค่ะก็ได้จับไอ้สามตัวนั้นไว้ได้ทันนะคะพอไอ้สามตัวนั้นเข้ามาในโรงพักค่ะ มันก็พูดคุยกันถึงตอนที่มันข่มขืนน้องอึนฮาค่ะ บอกว่าตอนที่น้องช็อกแล้วก็แบบสลบไป มันก็เลยแบบตบหน้าน้องอึนฮาเพื่อให้น้องอึนฮาเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วพวกมันก็จะข่มขืนน้องต่อ แม่ที่นั่งอยู่ค่ะ ได้ยินดังนั้นก็เลยเดินเข้าไปหาไอ้สามตัวนั้น แม่เนี่ยนะคะ เลือดขึ้นหน้าสุดขีดเลยโกรธจนตัวสั่นเพราะว่าเรื่องที่ไอ้สามตัวเนี้ยค่ะ พูดถึงก็คือการข่มขืนลูกสาวตัวเอง โดยที่พวกมันไม่ได้รู้สึกผิดหรือว่าสำนึกในสิ่งที่พวกมันทำกับเด็กสาวคนหนึ่งเลยแม้แต่นิดเดียว แม่ก็เลยกระชากคอเสื้อไอ้หัวทองค่ะ ไอ้หัวทองมันยอมที่ไหนล่ะคะมันก็ผลักแม่กลับไป จนตำรวจกับสายสืบแถวนั้นนะคะ ต้องช่วยแม่ไว้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีเรื่องยาวแน่นอน ตัดภาพมาที่นะคะ นักสืบในคดีของน้องอึนฮาค่ะ เขาก็คือพ่อของเพื่อนของน้องอึนฮานั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งคู่ค่ะก็ได้มาทานอาหารด้วยกัน โดยในระหว่างทานข้าวนะคะ เพื่อนของน้องอึนฮาก็ได้ถามถึงคดีที่พ่อกำลังทำอยู่แต่ว่าสีหน้าของเพื่อนน้องอึนฮาเนี่ย เธอมีสีหน้าที่แบบว่าเหมือนมีอะไรปกปิดซ่อนอยู่ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของอึนฮาค่ะ หลังจากออกโรงพยาบาลนะคะ สภาพร่างกายของน้องอึนฮาดีขึ้น แต่ว่าจิตใจของน้องอึนฮาค่ะไม่ได้ดีขึ้นตามร่างกายเลย น้องอึนฮาเนี่ยมีท่าทางซึมแล้วก็เศร้าไม่พูดไม่จานะคะ เธอเนี่ยนั่งอยู่ในอ่างน้ำเนี่ยนานจนแม่ต้องเข้ามาตาม เธอก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยตอนนี้ยังไม่สะอาดเลย ต้องล้างออกอีก ต้องล้างเอาสิ่งสกปรกที่เธอได้รับมาออกอีก ทางด้านของตำรวจค่ะ นักสืบก็ได้ไปพบกับหัวหน้านะคะ ซึ่งหัวหน้าค่ะก็ได้แนะนำก็ไม่เชิงแนะนำหรอกก็ได้ออกคำสั่งอะค่ะว่าให้ไปบอกกับแม่นางเอกว่าให้ยอมความเถอะ คดีแบบเนี้ยสู้ไปก็ไม่ชนะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา สู้ยอมรับเงินจากฝั่งจำเลยซะยังจะดีกว่าในวันที่ตำรวจนะคะ นัดแม่แล้วก็ฝั่งจำเลยอะค่ะมาคุยกันเหมือนกับว่าประนีประนอมกันไหมจะยอมความไหมฝั่งนั้นค่ะก็โยนเงินให้เลยแล้วก็บอกกับแม่ว่าจะเอายังไงจะมีคดีความกันหรอจะทำให้ลูกพวกเขาอะหมดอนาคตหรอแม่ก็เลยโมโหค่ะว่าเอาแล้วลูกของเขาล่ะลูกของเธอไม่มีอนาคตหรอแม่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจเงินอยู่แล้วค่ะเธอต้องการที่จะเอาคนผิดเข้าคุกให้ได้ก็เลยเดินหน้าฟ้องร้องต่อไปในวันนัดฟังคำตัดสินของศาลนะคะทางทนายของฝ่ายจำเลยค่ะเขาก็ได้แก้ต่างประมาณว่าน้องเอินฮาเนี่ยชอบโจฮันแล้วก็เป็นคนนัดเข้ามาจะมาโทษฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะคำตัดสินก็ออกมาว่าเนื่องจากค่ะหลักฐานเนี่ยไม่เพียงพอพบเพียงคราบอสุจิของไอ้หัวน้ำตาลทั้งนี้นะคะการกระทำผิดของจำเลยเนี่ยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจึงทำให้โจฮันและไอ้หัวทองค่ะหลุดพ้นข้อหานี้ไปโดยไม่มีความผิดเลยและไอ้หัวน้ำตาลค่ะโทษของมันก็คือการได้ไปบำเพ็ญประโยชน์แค่นั้นเองเลยค่ะ ศาลเนี่ยให้เหตุผลว่าน้องอึนฮาเนี่ยก็แค่ถูกข่มขืนแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนี่คือคำตัดสินที่ทำให้คนเป็นแม่ค่ะฟังแล้วถึงกับร้องไห้กรีดร้องออกมาด้วยความที่เธอใจสลายเพราะว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนี้เลยซึ่งทางด้านของฝั่งจำเลยนะคะก็ยิ้มดีใจค่ะที่ลูกๆของพวกเขาค่ะไม่ได้รับโทษร้ายแรงอะไรซึ่งมันทำให้เห็นว่าทั้งสามคนนี้ค่ะเลี้ยงลูกโดยที่ไม่ได้สอนลูกเลยว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดซึ่งหลังจากวันที่ฟังคำตัดสินนะคะน้องอึนฮากับคุณแม่เนี่ยก็รู้สึกท้อแท้แล้วก็ผิดหวังกับชีวิตเป็นอย่างมากซึ่งน้องอึนฮาเนี่ยนะคะก็ได้แต่นอนหมกตัวอยู่แต่ในห้องนอนมีอยู่วันหนึ่งค่ะน้องอึนฮาได้รับข้อความข้อความหนึ่งพอเธอเปิดอ่านเนี่ยนะคะเธอก็ร้องกรีดกรีดกรีดจนแม่เนี่ยเข้ามาดูพอแม่เปิดประตูเข้าไปก็เห็นน้องสะพายเชลโลแล้วก็บอกกับแม่ว่าจะออกไปข้างนอกจะไปเล่นกับเพื่อนซึ่งแม่เนี่ยก็ไม่อยากให้น้องแบบว่านอนเศร้านอนซมอยู่กับแต่ในห้องนอนของตัวเองก็เลยปล่อยให้น้องไปโดยไม่รู้เลยว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันส่งข้อความมาขู่น้องอึนฮาว่าจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดูถ้าไม่มาหาพวกมันน้องอึนฮาเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหาพวกมันนะคะโดยที่น้องเนี่ยถือคัตเตอร์ไปหนึ่งอันพอน้องอึนฮาไปถึงเนี่ยนะคะก็ถูกไอ้หัวน้ำตาลลากเข้าบ้านทันทีทีนี้เนี่ยพอเข้าไปในบ้านแล้วพอถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยน้องอึนฮาก็ได้ถือคัตเตอร์ออกมาเพื่อที่จะขู่พวกมันถามว่าไอ้พวกนี้มันกลัวไหมมันก็ไม่ได้กลัวนะคะพอคัตเตอร์เนี่ยบาดไอ้หัวทองค่ะมันโมโหมันก็เลยตบน้องอึนฮาไปหนึ่งทีแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะคะก็ไม่ต้องเดาเลยค่ะน้องก็ถูกข่มขืนอีกรอบหนึ่งทางด้านของแม่เนี่ยนะคะก็พยายามหาหลักฐานค่ะเพื่อที่จะรื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกรอบเธอพยายามที่จะลากไอ้สามตัวนี้ค่ะกลับมาเข้าคุกให้ได้ทางด้านของน้องอึนฮานะคะหลังจากโดนทำร้ายจิตใจแล้วก็ร่างกายอีกครั้งหนึ่งเธอก็ได้มองตัวเองในกระจกแล้วก็ร้องไห้ออกมาซึ่งหลังจากนั้นค่ะน้องอึนฮาก็ได้กลับมาบ้านนะคะแล้วก็ได้แต่งตัวเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางด้านของแม่นะคะก็ได้ออกไปซื้อของและน้องอึนฮาค่ะก็ได้ไปที่ร้านเค้กร้านหนึ่งเธอตัดสินใจซื้อเค้กแล้วก็ขอพนักงานว่าเธออยากเขียนหน้าเค้กเองและพอแม่กลับมาที่บ้านนะคะแม่ก็พบว่าไม่เห็นน้องอึนฮาอยู่ในห้องก็เลยไปเปิดประตูห้องนอนดูน้องอึนฮาก็ไม่อยู่ที่นั่นแม่จึงเปิดประตูห้องน้ำค่ะแล้วก็พบว่าน้องอึนฮาเนี่ยกรีดข้อมือตัวเองแล้วก็นอนแช่อยู่ในอ่างน้ำแม่เนี่ยตกใจมากๆเธอก็พยายามค่ะควบคุมสติตัวเองเอาน้องอึนฮานะคะขึ้นมาจากน้ำแล้วก็หาผ้าค่ะมาพันข้อมือน้องอึนฮาไว้และแม่ค่ะก็ได้พาน้องอึนฮาขึ้นรถเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลระหว่างทางนะคะน้องอึนฮาก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่อย่าร้องไห้เลยนะพอถึงโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็พยายามปั๊มหัวใจน้องอึนฮาในส่วนของแม่ก็พยายามภาวนาค่ะว่าอย่าให้ลูกเธอเป็นอะไรเลยสุดท้ายค่ะคุณหมอก็ต้องมาแจ้งข่าวร้ายว่าไม่สามารถช่วยชีวิตอึนฮาไว้ได้พอแม่เห็นศพน้องอึนฮานะคะเธอก็ปล่อยโฮออกมาเรียกได้ว่าใจสลายแบบสลายสุดๆในชีวิตของคนเป็นแม่แล้วและหลังจากงานศพของน้องอึนฮานะคะแม่ก็ได้เข้าไปในห้องของน้องค่ะแล้วก็ได้บังเอิญเห็นโทรศัพท์มือถือของน้องแม่ก็ได้เปิดข้อความอะไรดูเล่นๆไป แต่แม่ก็ได้ไปสะดุดตากับข้อความหนึ่งค่ะ ซึ่งมันก็คือข้อความของไอ้สารชั่วสามตัวนั้นที่ส่งมาขู่น้องอึนฮา ระหว่างที่แม่เปิดคลิปน้องอึนฮาไปเนี่ยนะคะ แม่เนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ใจสลายครั้งนี้ค่ะ มันสลายยิ่งกว่าครั้งอื่นๆ เพราะว่าเธอได้เห็นลูกของเธอค่ะ นั่งสีเชลโล โดยร่างกายเปลือยเปล่า แล้วก็มีไอ้หัวทองค่ะ มันมีท่าทางมีความสุขนะคะ ดูดบุหรี่ไปแล้วก็เต้น ขณะที่น้องอึนฮาสีเชลโลด้วยท่าทางที่แบบว่าดูแล้วมันหดหู่หัวใจคนดูมากๆ แม่เนี่ยร้องไห้ออกมาจนกำลังจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง แต่ก็เหมือนว่าแม่จะนึกอะไรขึ้นได้บางอย่าง ในเย็นวันนั้นค่ะแม่ก็ได้ไปตามหาไอ้หัวน้ำตาลที่สวนสาธารณะ แม่โชว์คลิปในโทรศัพท์ให้มันดูแล้วก็พยายามจะเค้นความจริงเกี่ยวกับการข่มขืนน้องอึนฮา แต่สิ่งที่แม่ได้นะคะ ก็คือการถูกไอ้หัวน้ำตาลกระทืบค่ะ แต่แม่ยังโชคดีค่ะ ที่ถูกตำรวจแถวนั้นช่วยเอาไว้ได้ ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนะคะ นักสืบก็ได้มาหาแม่ที่โรงพยาบาล ตัวแม่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้ศรัทธาในกฎหมายอีกต่อไปแล้ว และทางด้านครอบครัวของไอ้หัวน้ำตาลนะคะ ก็ได้โยนเงินให้แม่ก้อนหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นค่าทำขวัญเนื่องจากถูกไอ้หัวดำทำร้ายร่างกาย หลังจากที่แม่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ แม่ก็ได้ถือมีดเล่มหนึ่งไปพบกับโจฮันค่ะ แม่เนี่ยตั้งใจจะไปเค้นที่อยู่ของไอ้หัวทองกับโจฮันค่ะ และหลังจากนั้นแม่ก็จะฆ่าเขา ซึ่งในขณะที่แม่ตัดสินใจจะฆ่าโจฮันนะคะ แม่ก็ได้บังเอิญเหลือบไปเห็นภาพล็อกหน้าจอของโจฮัน เป็นรูปของเขากับน้องอึนฮา เขาเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักน้องอึนฮานะ แต่ถ้าเขาไม่ทำตามไอ้พวกนั้นเนี่ย เขาก็จะถูกทำร้ายเหมือนกัน แม่ก็เลยใจอ่อนค่ะ ยอมปล่อยโจฮันไปแม่จึงไปตามหาไอ้หัวทองโดยใช้ข้อมูลที่อยู่จากข้อความที่มันเคยส่งให้น้องอึนฮา พอแม่ไปถึงเนี่ยไอ้หัวทองมันกำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ แม่เลยหาจังหวะจะเอามีดอะค่ะไปแทงไอ้หัวทอง แต่ก่อนที่จะไปแทงไอ้หัวทองเนี่ยนะคะ แม่ก็ได้ส่งเสียงให้มันรู้ตัวค่ะ มันก็เลยใช้แรงผู้ชายนะคะ ปัดแม่ล้มลงไปได้ พอแม่ลุกขึ้นมาได้นะคะ มีจังหวะหนึ่งที่แม่แกว่งมีดไปโดนใส่ไอ้หัวทอง ทีนี้ไอ้หัวทองมันโมโหค่ะ ก็เลยสวนแม่ไปทีหนึ่ง มันเอาไม้เบสบอลค่ะ ทุบหลังแม่จนล้มกับพื้น จากนั้นนะคะ แม่ก็ได้ตะเกียกตะกายไปนั่งพิงอยู่ตรงเคาน์เตอร์ค่ะ ไอ้หัวทองค่ะ มันก็ไปนั่งยองๆคุยกับแม่บอกว่าข่มขืนลูกแล้วข่มขืนแม่อีกคนดีไหม จากนั้นมันก็บีบคอแม่ค่ะ ส่วนแม่ก็บีบคอมันคืน แต่ด้วยความที่แม่เนี่ยโดนมันทั้งทุบทั้งเตะเนี่ย แม่ก็ไม่มีแรงที่จะสู้มันแล้ว มือของแม่ค่ะก็ได้ไปคว้ามีดมาได้เล่มหนึ่ง จังหวะนั้นเองแม่ก็ได้เหวี่ยงมีดปาดคอไอ้หัวทอง และเลือดก็ได้ไหลทะลักออกมา สุดท้ายค่ะ ไอ้หัวทองก็ตายคาที่ แม่จึงได้ขโมยโทรศัพท์ของไอ้หัวทองมาเรียกได้ว่าการมาหาไอ้หัวทองของแม่ครั้งนี้นะคะ ก็คือการมาเอาโทรศัพท์ที่มีคลิปของน้องอึนฮาอยู่ในนั้น เมื่อศพแรกผ่านไปค่ะ ถือเป็นการเริ่มต้นการล้างแค้นให้กับน้องอึนฮา แม่จึงเดินหน้าต่อไปค่ะ เพื่อตามหาไอ้หัวน้ำตาล ในตอนนี้ไอ้หัวน้ำตาลกำลังงัดรถเพื่อขโมยของ แม่จึงเข้าไปถามไอ้หัวดำอีกครั้งเกี่ยวกับการข่มขืนน้องอึนฮา แน่นอนค่ะว่าไอ้หัวน้ำตาลมันก็ไม่ยอมรับอยู่แล้ว แม่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเสวนากับมันอีก พอไอ้หัวน้ำตาลขโมยเงินในรถเสร็จ มันก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมา ซึ่งแม่นะคะที่วนรถกลับมาค่ะก็ได้ชนไอ้หัวน้ำตาลเข้าจังๆยังไม่สาแก่ใจแม่ค่ะแม่จึงขับรถวนมาอีกครั้งและก็ทับร่างไอ้หัวน้ำตาลซ้ำอีกครั้งสุดท้ายแล้วไอ้หัวดำก็ตายคาที่ตัดภาพมาที่ตำรวจค่ะได้รับแจ้งว่ามีคนตายศพนั้นก็คือศพไอ้หัวทองนั่นเองค่ะจากนั้นก็ได้มีการแจ้งการตายศพที่สองนั่นก็คือศพของไอ้หัวน้ำตาล นักสืบค่ะรู้ได้ทันทีเลยว่าน่าจะเป็นฝีมือของแม่นักสืบก็ได้ลงไปในพื้นที่เกิดเหตุค่ะและก็ได้ไปค้นเจอคลิปที่น้องอึนฮาถูกข่มขืนครั้งที่สองหลังจากนั้นตำรวจก็ได้ไปค้นบ้านของโจฮันและก็ได้พบคลิปการข่มขืนครั้งแรกของน้องอึนฮานักสืบค่ะก็ได้เห็นว่าลูกของตัวเองได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเขาจึงโทรศัพท์ถามลูกสาวตัวเองค่ะลูกสาวก็ได้บอกว่าถ้าเธอพูดเรื่องของอึนฮาเธอก็จะโดนทำร้ายไปด้วยพ่อน่ะสามารถช่วยเธอได้หรือเปล่าหลังจากวางสายลูกสาวนะคะนักสืบก็ได้โทรไปหาแม่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขามีหลักฐานที่จะเอาผิดโจฮันแล้วซึ่งโจฮันเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ให้เขาได้จับคนเลวเข้าคุกเถอะนะพอแม่ได้ฟังดังนั้นแม่ก็ไปหาโจฮันที่โรงเรียนค่ะพร้อมกับถือมีดไปหนึ่งเล่มในตอนนี้นะคะนักสืบก็ได้มาถึงที่โรงเรียนแล้วแต่ว่าก็ไม่ทันละค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยลากโจฮันขึ้นไปที่ดาดฟ้าเธอเนี่ยได้แทงโจฮันไปแล้วหลายแผลในส่วนของโจฮันเนี่ยนะคะก็ได้ขอให้แม่ไว้ชีวิตเขาแต่แม่ก็ได้ตัดสินใจมาดีแล้วว่าเธอเนี่ยต้องการแก้แค้นให้กับลูกสาวโดยที่พวกสารเลวพวกนี้จะต้องตายทั้งหมดเพราะถ้ากฎหมายสามารถเอาผิดพวกสารเลวนี้ได้ในครั้งแรกลูกสาวของเธอก็คงไม่ต้องจากไปแม่จึงไม่ลังเลที่จะเงื้อมีดเพื่อแทงโจฮันและนักสืบค่ะก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเขาจึงลั่นไกหนึ่งนัดค่ะเพื่อหยุดการกระทำของแม่ซึ่งนัดนั้นนะคะก็ได้เข้าที่อกของแม่เต็มๆและแม่ก็ได้ล้มลงกับพื้นเธอได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วเพราะเธอได้จากไปพร้อมๆกับโจฮันและหนังค่ะก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้โดยหนังเรื่องนี้นะคะได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนนในหนังเรื่องนี้นะคะมีความเรียวหลายๆอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยอย่างแรกนะคะก็คือด้านกฎหมายนั่นเองค่ะมันน่ากลัวมากๆเลยที่การปล่อยคนผิดกลับออกมาสู่สังคมโดยที่คนผิดนั้นก็กลับมาทำเลวอีกครั้งกับคนเดิมเป็นอะไรที่น่าเศร้าแล้วก็น่าหดหู่มากๆแต่ผู้กระทำความผิดบางคนเนี่ยเขาก็สำนึกจริงๆก็มีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลับมากระทำผิดอีกเหมือนเดิมในส่วนของแม่นะคะจริงๆแล้วคลิปแรกอะค่ะที่แม่เห็นในโทรศัพท์มือถือของน้องอึนฮาก็สามารถเป็นหลักฐานได้แล้วนะแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปให้พวกมันทำร้ายตีอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยความที่แบบว่าลูกฉันตายไปแล้วอะฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะสิ่งที่จะทำให้แม่เนี่ยตายตาหลับก็คือคนพวกนี้ต้องเป็นเหมือนลูกเธอนั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นกงกรรมกงเกวียนก็ได้งั้นนะเนาะค่ะและนี่ก็คือความคิดเห็นของทาง ลาวี่ สเตชั่น นะคะและหากเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะและก็ขอขอบคุณค่ะทุกไลค์นะคะทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก Subscribe ที่ Subscribe ให้กับช่อง ลาวี่ สเตชั่น ด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆชอบการสปอยหนังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ